นี่อาจดูเหมือนเครื่องบินเล็กธรรมดา แต่ว่ามันคือฉลามกลางเวหา เครื่องบินที่ต่อกรกับโดรนในงานทางการทหารได้ครับ เครื่องบินที่เห็นอยู่นี้คือ Shark ซึ่งแปลว่าฉลามครับ จากบริษัท Shark.aero ในสโลวาเกีย เป็นเครื่องบินแบบหนึ่งนักบิน พร้อมที่นั่งในตำแหน่งผู้โดยสาร หรือว่าจะเป็นผู้ช่วยนักบินก็ได้อีกหนึ่งตำแหน่ง ตัวเครื่องมีความยาว หกจุดเจ็ด เมตร ปีกยาว เจ็ดจุดเก้า เมตร มีความสูงลำตัวเครื่องที่ สองจุดห้า เมตร น้ำหนักตัวเครื่องบินอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัม รองรับน้ำหนักสัมภาระสูงสุด สองร้อยยี่สิบหก กิโลกรัม และบรรจุถังน้ำมันขนาด หนึ่งร้อย ลิตร เครื่องบิน Shark มีตัวเลือกเครื่องยนต์ สอง แบบ แบบหนึ่งจะเป็นของ Rotax ที่ให้กำลัง หนึ่งร้อย แรงม้า กับแบบ Shark หกร้อย ที กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบหก แรงม้า ทำความเร็วสูงสุด สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยมีระยะทางการบินไกลสุด สามพันแปดร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตร เพดานการบินสูงสุดอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย เมตร โดยใช้ระยะขึ้นบินที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตรเท่านั้น Shark มีอัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ สิบห้า ลิตรต่อชั่วโมง สำหรับรุ่นที่ใช้เครื่องยนต์ Shark หกร้อย ที และบินได้ต่อเนื่องสูงสุด สิบสอง ชั่วโมงครับ ภายในตัวเครื่องมีอุปกรณ์ช่วยการบินแบบทันสมัยทั้งของยี่ห้อ Dynon Avionics หรือว่าสามารถเลือกเป็น Garmin ก็ได้ พร้อมกับระบบควบคุมทิศทางแบบคันโยกหรือจอยสติ๊กของ HOTAS แบบเดียวกันกับเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก และ เอฟ สามสิบห้า โดยมาพร้อมกับเบาะที่นั่งแบบสปอร์ต โดยมีโครงเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ที่สามารถพบได้แบบเดียวกันในรถซุปเปอร์คาร์ Shark รองรับการบินเพื่อใช้ฝึกสอนทางการทหาร หรือว่านักบินพลเรือนก็ได้ ตลอดจนการบินเพื่อการเดินทาง ความบันเทิง หรือนันทนาการอื่นๆ ซึ่งภายในห้องโดยสารยังมีระบบปรับอากาศ และเครื่องผลิตออกซิเจนเพื่อความปลอดภัยภายในห้องโดยสารอีกด้วย แต่จุดเด่นที่สำคัญที่สุดครับ คือความสามารถในการดัดแปลงได้หลากหลายภารกิจ ซึ่งรวมไปถึงภารกิจต่อต้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์ โดยหนึ่งในลูกค้าของ Shark.aero ก็คือยูเครนครับ ปฏิบัติการทางการทหารระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้นเข้มข้นในหลากหลายมิติ รวมถึงปฏิบัติการทางอากาศด้วย ในขณะที่โดรนได้กลายเป็นอากาศยานแบบสำคัญในภารกิจต่างๆ ยูเครนจึงได้จัดซื้อ Shark เข้ามารับมือกับกลยุทธ์การใช้โดรนของฝั่งรัสเซียครับ โดย Shark ที่ยูเครนจัดซื้อมาจะมาพร้อมกับเครื่องรบกวนสัญญาณโดรนที่ติดตั้งใต้ลำตัวเครื่องบิน มีความสามารถในการปิดกั้นการสื่อสาร และการส่งสัญญาณภาพจากฝั่งโดรนไปยังผู้ควบคุมทางไกล พร้อมกับรองรับการรบกวนสัญญาณระบุตำแหน่งด้วยระบบ จี เอ็น เอส เอส ที่อยู่บนตัวโดรนด้วยเช่นกันครับ ทั้งนี้ระบบต่อต้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์บน Shark มีรัศมีการทำงานอยู่ที่ สี่จุดห้า กิโลเมตร เมื่อบินที่ระดับความสูง หนึ่งพันแปดร้อย เมตรเหนือระดับน้ำทะเล และแม้ว่าจะเป็นโดรนที่มีระบบนำทางในตัวเอง ทางบริษัทก็เคลมว่าระบบรบกวนจะทำให้การนำทางผิดเพี้ยนไปจากทิศทางจริงเช่นกัน อย่างไรก็ตาม ยูเครนไม่ได้เปิดเผยจำนวนที่จะซื้อเข้ามาประจำการในปัจจุบันครับ